กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านอยู่กับผมพี่ Nan Neng นะครับผมอยู่กับประวัติเจ้าพ่อพะวอในตอนที่สองนะครับในตอนที่หนึ่งเฮาทิ้งท้ายกันว่าเจ้าพ่อพะวอพร้อมไพร่พลจำนวนหนึ่งคอยดูแลรักษาคอยหาข่าวแจ้งเหตุไปยังเมืองตากและกับเมืองละแห่งอีกทอดหนึ่งเมื่อมีเหตุหรือมีข้าศึกศัตรูลุกล้ำแดนมา เตื้อหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อครั้งยังเป็นพระยาตากคราวที่พระองค์ยกทัพไปตีเมืองเชียงใหม่ซึ่งถูกพม่ายึดครองในตอนนั้นขณะที่พระองค์ประทับอยู่เมืองระแหง ก็จะใช้เมืองระแหงเป็นที่ชุมนุมทัพพระองค์จะเสด็จไปทุกหนทุกแห่งของหัวเมืองหน้าด่านเล่ากันว่าทรงเสด็จมายังเมืองหน้าด่านแม่ละเมาเมืองหน้าด่านของไทยเราในยุคนั้นแห่งตวย ครั้งหนึ่งเมื่อปีมะแมสัปปตโศกปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด ในขณะที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประทับอยู่ที่เมืองตากทรงทราบว่าทางด่านแม่ละเมาสามารถจับตัวนายครัวมอญที่แตกหนีพม่าจากเมืองเมาะตะมะเข้ามาเปิ้งพระบรมโพธิสมภารโดยนำตัวสมิงสุรายกันซึ่งเป็นตัวนายนั้นให้ขุนอินทรคีรีนายด่านเมืองตากนำตัวเข้าเฝ้าทำให้พระองค์ทรงทราบว่าอาแซวุนกี้แม่ทัพแห่งกรุงอังวะอาจจะยกทัพใหญ่ติดตามครัวมอญเข้ามาตีไทยอย่างแน่นอนเมื่อเดือนยี่สี่ค่ำปีมะแมสัปปตโศกปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตีเอาเมืองเชียงใหม่คืนมาจากพม่าได้ ทรงประทับที่เมืองเชียงใหม่เป็นเวลาเจ็ดวัน จากนั้นจึงยกทัพกลับเมืองหลวงเมื่อเดือนสามขึ้นสิบสองค่ำกองทัพหลวงของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาถึงท่าเมืองตากม้าเร็วจากด่านแม่ละเมาเข้าเฝ้า และแจ้งว่า ทัพหน้าส่วนหนึ่งของพม่ากำลังข้ามแม่น้ำตองยินมาแล้วโดยทัพพม่าตั้งค่ายพักแรมริมฝั่งแม่น้ำและคาดว่า จะเคลื่อนกำลังส่วนหนึ่งผ่านด่านแม่ละเมาในไม่ช้านี้พระองค์จึงให้หลวงมหาเทพและเจ้าหมื่นไวยาวรนาถคุมทหาร สองพัน คนเร่งไปตีพม่าร่วมกับทหารไทยในด่านแม่ละเมา พระวอนายด่านแม่ละเมา พร้อมด้วยสองนายกองขุนศึกและทหารไทยทั้งหลายเข้าโจมตีทัพส่วนหน้าของพม่าทันทีตึงสองฝ่ายได้สู้ฮบกัน จนมืดค่ำในที่สุดทัพพม่าก็ถอยหนีข้ามแม่น้ำตองยินกลับไป ขณะที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงประทับอยู่ที่เมืองหลวง ทรงทราบข่าวศึกมาว่าอาแซวุนกรีตะเตรียมทัพใหญ่เพื่อที่จะเข้ามาตีหัวเมืองฝ่ายเหนือเพื่อตัดกำลังไทย พระองค์ก็บ่ได้นิ่งนอนพระทัยทรงดำรัสสั่งเกณฑ์กองทัพทั้งทางบกและทางเรือ สับด้วยช้างม้าเครื่องสรรพาวุธพร้อมเสร็จพลชกันลำเครื่องทั้งไทยจีนจำนวนมาก โปรดเกล้าให้เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรีพร้อมขุนศึกในกองมือฉกาจขึ้นไปสืบราชการศึกป้องกันหัวเมืองหน้าด่านที่สำคัญเอาไว้สั่งกรมพลาเรื่องอาหารการกินฮือสมบูรณ์อย่ามีสิ่งใดขัดตกบกพร่องลุปีมะแม่เดือนสิบเอ็ดปีสัปปตโศกพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด หรือเดือนตุลาคมเตื้อนั้นอาแซวุนกี้ซึ่งเป็นเจื้อพระวงศ์ของพระเจ้าอังวะได้เคลื่อนทัพมายังไทยโดยจัดทัพใหญ่เป็นทัพเดียวมีมังเยยางูคนน้องกับกระโบปันยีแยช่องจอปันยีจวง นำกำลังพลสองหมื่นคุมทัพส่วนหน้า ตะแดงมอระนองและเจ้าเมืองตองอูเป็นทัพกลางอาแซวุนกี้เป็นโบซุกแม่ทัพหลวงกำพลหมื่นห้าพันคนระวังตาย ซับตัวจ้างม้าเครื่องสัพพาวุธพร้อมเสร็จเคลื่อนทัพจากเมืองเมาะตะมะข้ามแม่น้ำตองยินแล้วก็ย้างทัพอยู่ที่ฮั่นการเคลื่อนทัพของพม่าอยู่ในสายตาของกองสอดแนมทหารไทยบนยอดเขาพะวอที่อยู่เหนือด่านแม่ละเมาตลอดเวลา นายด่านพะวอจึงฮื้อม้าเร็วไปแจ้งยังเมืองตากเมืองระแหงและเมืองกำแพงเพชรและก็เมืองอื่นๆตามรายทางเพื่อฮื้อฮับหูข่าวรวมกำลังพลไว้ตีต้านทัพพม่า แล้วก็ได้ขอกำลังส่วนหนึ่งของเมืองตากมาช่วยนายด่านพะวอหูดีว่าพม่ายกกองทัพมาตีไทยเตื้อนี้ใหญ่หลวงนักหากจะต่อสู้ในตี้โล่ง จะเหลือกำลังน้อยที่จะต้านทานข้าศึกได้กึดได้จะอั้นแล้ว จึงสั่งให้กำลังส่วนหนึ่งไปซุ่มอยู่ในป่าสองข้างต่างที่กองทัพพม่าเดินผ่านมาบริเวณบ้านห้วยเตยแล้วก็บ้านห้วยหินฝน อนิจจานายด่านพะวอและไพร่พลทั้งหลายบ่ฮู้ว่าฝ่ายกรมการเมืองตากเมืองกำแพงเพชร หันว่าทัพพม่ายกมาครั้งนี้มีแสนยานุภาพอันยิ่งใหญ่เกินกำลังที่จะต้านได้แน่ ต่างอพยพครอบครัวหนีไปหมดแล้วส่งหนังสือไปถึงทัพเจ้าพญาจักรีเจ้าพญาสุรศรีคือแจ้งไปยังกรุงธนบุรีกราบทูลพระกรุณาฮือหูลุถึงปลายเดือนมะแมปีสัปปตโศกพุทธศักราช สองพัน สามร้อยสิบแปด เตื้อนั้น กองทัพอันเกรียงไกรของพม่าเคลื่อนด่านมาถึงทัพแม่ละเมาในเพลานั้น เจ้าพ่อพะวอนายด่านแม่ละเมาจะเยียะจะใดจะทำจะใดต่อไป เฮาไปติดตามกันในตอนที่สามสำหรับประวัติเจ้าพ่อพะวอในตอนที่สองนี้กับกระผมปี้ Nan Neng ก็ต้องหยุดไว้เพียงเต้าอี้นะครับผมเฮาจะไปปะกันในตอนที่สามในคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเข้ามารับฟัง ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัยหิมะกะขึ้น โชคดีมีเงินใช้ถูกเลขถูกหวยเจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตและกับหน้าที่การงาน จงมีอายุวรรณะสุขะพละและภาสการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจ ใครที่มีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ใครที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นจงมลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุข จงเจริญทางโลกและทางธรรมคู่หัวต่อคน เราจะไปปะกันในคลิปหน้านะครับผมกราบสวัสดีครับ